ให้อยากทำนั่งตรงนี้ไว้
อืม
สบายดีป่าลุง ลาบเทา
เอานะ
ทอดไข่
ไม่
อืม โอ้ย
ลาบเทากับกินเถอะเดียวโลด มาพี่น้องมาหมดจอมากินน้ำกัน เอามากินเขาโย่
ไม่เอา
มาลงมา
เนื้อ
นั่งลง นั่งลงนั่งลง สบายดี สบายดีพี่น้อง
ก็ใครที่เนี่ย มานั่งใช่มานั่ง
เอากับเขาบ่ลูก
ไม่เอา
โอ้ย
สบายดีปะลุงนะไหม เอาไว้คนเก่งวะ
ไม่จับตา สวัสดีป้าลุง แม่
อาเห็ดงามๆ
สวัสดีป้าลุง
อร่อยไหม กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
เอา
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
เอา แม่แม่
ผู้ช่วยอัน
อยากกินกุ้งปลาอยากกินกุ้งแม่
มักอือมักอัน เกลือกะ
จะได้กินยังเห็นยังบัน อืม
อ่ะ เอา
ไว้ในนี้มันจะได้ยำ
ก็คืนเลยแต่มาอันหนึ่ง คงหนาเฮือนก็มี อีหลาพะนะละมาด้วยกันมากินน้ำปลา
อืมอืม
อ่ะอ่ะอ่ะกินแล้ว
อืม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 
ให้แม่ป้อนบ่ บ่ลาบแล้วก็อยากลาบแล้วบ่ ไอ้กลมลงมาจะหง งมหอยกะ
เสียงข้าวปาดเนี่ย เหลือไม่อีบอก ยังว่าดังอยู่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่ามาเคาะมือกูโอ๊ย
ละ
มาที่หรอ
ห่วย
หามันงอกับไปรถไปหาแมงหมานะเจน่ะ อืม บ่เฮียนก็ได้งอเขาเจอัน
บ่ได้หมักปานใดได้
ยุ่งนะ อ่ะแมงหมามันบินมาเด่นน่ะน่ะน่ะ มึงเซ็ตโลดนะหัวมึงอ่ะ
บ่กินแล้วมื้ออื่นบ่ต้องเมื่อวัดเด้อ
ไม่
อยู่นำแม่ใหญ่โลด ต้องไปนำแม่
ออกมาแล้วออกมา
มาเอาคำขาวจ้ะ
นั่งลงนั่งลง ยังติดตินะ ยังติดตินะ ยัง กุ้งนะ ไข่ก่อนจะกินกุ้งกัน
อืม
อ่าฮะ
ไอ้บ่เขานี่
มีมี อย่าดื้อเด้อ
อืม อืม
อืม
อืมอืมอืมไงอ่ะ
อืมกุ้งน้อยอะ วันมันน้อยเดียวมันน้อยอะนะ
แล้ว
อืม หมออีรีที่พักเครื่องเฮิงแค่ละ
อืม อืม
มันจะเป็นเลาะไปจากว่า อ๋อ
เมื่อได้เขานะ
เนี่ยมาไง
อ่าบ่เขานะ
เนี่ยมาไง เออ อืม อืม เราก็เถอะ
เมืองเมือง
เราก็
เมืองนี่นะเฮ้ย
นี่นะพ่อ จบ
สอ
จริง
สออะไร
อืม
มาแล้ว
อืม
เข้าไปตั้งเถียงขอผมมาน่ะเหลียวไปเขาไม่ซ้อนบ่
อืม ซ้อน โอ้บักซองฮะ โอ้อีอี ไอ้นี่ไอ้นี่เราจะเกี่ยวหน้าปูซองก่อน อืมหอมหอมบานบานจุกคัก
อีมีเฮียนนี่ใช้เคียได้คู่มือ
งาม
เอา
น้องคิดไง ตั้งจึงท่าน
ไอ้ปะลุงที่ มันก็ชับอะไรเนาะ